มื่อานี้เอามาตัดผมกูดกันเนาะหลายคนยังเห็นตัดผมกูดทรงสไตล์นี้ตัดทุบอกไว้ได,ด,ดแบบ้เด้อกูดแบบนี้เด้อเจ้าเอามาขึ้นทรงด้วยเบอร์สองกนเนาะด้วยแบตเตอรีร่โมแล้วนะหลังจากนั้นมาเคลียร์พื้นที่ด้วย1.5นะเนาะคือเสื่อมกอนซิลไลเฟสเนาะสร้างฐานก่อนเนาะหลังจากนั้นเอาใส้ห้างกันค้อหอเกมากันค้อตัดตามสเตปอาจารย์ท่านี้บอกไปเลยเด้อ นะเราเาสิมาสตาร์ทมิดเดิลเฟดเนาะหลังจากนั้นเฮาใส่แบตเตอรี่นใหญ่มัจิกเป็นใกล้ไล่เขาเฟดด้านล่างเนาะเพื่อเฮาบ่หลงไล่เนาะหลังจากนั้นเฮาใส่กันครอบดีเทลเลอร์5027มาเคลียพื้นที่ด้านลา่างไถข่าวไปเลยเดยเจ้าเนะาะถข่าวไปเลย แล้วเฮาส้แบตเตอรี่นเบือหนึ่งเนาะมาปรับคันโยกขึ้นลงเนาะสร้างปรับลงมาแล้วมาสร้างแฮร์ไล์ไว้แล้วปับลินฟันห้องเนาะสบัดโคมมือเสื่อมเนาะลายเงาแบบสีเลยเนาะให้สีมันสว่างเบ,บื้องสีเอาดเดจ้าอาใซเบือหนึ่งสบัดสบัดเนาะหลังจากนั้นเฮาใส้ฟันห้อง0ูนรับคันโยกขึ้นลงขึ้นกันเนาะตัวนี้เนาะปับคันโยกลงกรสบัดสบัดไปเสื่อมใสเบือหนึ่งหงจีในลายเงาเนาะ แล้วปั๊ฟันจํำลงมา,มาเมื่อกี้ตีนผมนะแล้วเหลือข้ออีกน้อยนึงตัวทีเ่เฮาจิกไปเฮาเอาฟันเป่านะฟันเป่าฟันเป่าปั๊บเป็น1 0 1 0 2 0 3ไปเพื่อเสื่อมเนาะให้ข้อมันหายไปเนาะแบบตามวิดีโอเลยเนาะนี้เป็นฟันเป่าแล้ว,นวเนาะไส้ขวาเฮ็ดแบบเดียวกันเลยเด้เจ้าเนาะ ตามสเตปแบบอาจารย์โทนี่แนะนําไปเลยได้เจ้าตัวนี้ผมกูดแน่แล้วก็บ,บางแน่อาจจะเฟดยากนิดนึงเนาะสำหรับคุณทีบ่บนน,นอ่าเบื้องขวาเฟดไปแล้วมาเบื้องซ้ายเนาะเอากบบซ้ยวิธีเดียวกันเนาะเฟดแบบเดียวกันเลยอ่าตัวนี้เบื้องเบื้องซ้ายอาจารย์โทนี่สิเฟีดตะลุมึ้นเทิงเนาะเบื้องขวาอนาะจารย์โทนี่เฟดจะเทิงลงลุมเนาะตัวนี้อาจารย์โทนี่เฟดให้สร้างอยู่ฮานเบื้องเนาะ แนะนำวิธีเฟดให้ว่าวิธีเฟดขึ้นแต่เทงลุมแบบไหนแต่ลุมขึ้นทงแบบไหนเนาะเขาสามารถเฟดได้หลายวิธีเนาะเอาตามความเหมาสนะสมเนาะ เาเฟดด้าน้า้ด้านขวาวแล้วแล้วเขาก็มาเฟดด้านหลังก็ใไส้สเตปแบบเดียวกันเนาะขึ้นกรอบทรงด้วยเบอร์สองมาเสียมเงามันด้วยเบอร์หนึ่งเครื่องแล้วตามด้วยฟันห้องเบอร์หนึ่งตามด้วยศูนสุดท้ายการเก็บงานผมกุด,กดชุดใดดางดัเขาก็มาใส้กันไก่ฟันฝ่ากเก็บเนาะอ้อมหัวไปเลยเบิรงเงาเนาะตัวนี้เบิรงจุดเอาแล้วตีนผมเข้าก็ใไส้เครื่องกดนวดมาไลายข่าวเนาะมันจะมีมิติอีกมิติหนึง่งเป็นข่าวนวลลืนขึ้นไปเป็นว่างานเฟดตัวนี้อาจารย์ทวนี้ตัดมิโเฟดผมกดเเ้จา โอเคถือว่าหลังจากนั้นเท้ากาววีใหญ่อิตโต้มาเก็บขอบลบขอบผมให้มันตรงขึ้นไปเลยเนาะตัวแดกเกิดมาเท้ากับตัดออกเลยแล้วก็ควมมาจตเลี้ยงเก็บผมซีๆถือว่นเป็นเซตเรียบร้อยในแบบของเท้ากับรอเลยขอบใจหลายๆเด้อลูกค้าประจํามาตัดน้าตลอดเนาะตัดมิดเดิลเฟให้เพล่นรอเลยจ้า